สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะในช่วง เหรียญของรักของหวงนะคะ ถ้าทำในช่วงกลางคืนนะคะลงคลิปในช่วงกลางคืนก็ปวดหัวสักนิดนะคะดูไม่ค่อยชัดกลางวันก็ทำงานอื่นไม่ค่อยได้ มีเวลาเท่าไรนะคะแต่ก็คิดถึง เอฟ ซี ที่เข้ามาส่งกำลังใจสม่ำเสมอในช่วงเหรียญของรักของหวงก็กลางคืนก็ยอมนะคะยอมทำคลิป เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่หลายๆท่านก็มีเก็บสะสมไว้แล้วนะคะหรือบางท่านก็ยังไม่มี ราคาก็ห้าบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ใครว่าระบบหมุนเวียนในท้องตลาดจะหายนะคะจริงๆแล้วพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็หรือมายากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยเจอในท้องตลาดแล้วนะคะเพราะคนจะนำไปเก็บเพราะ เหรียญพศนี้คือสองพันห้าร้อยห้าสิบสามติดอันดับ ในห้าอันดับเล็กๆเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าติดตีสามหรือตีสี่บางบางฐานก็บอกว่าอยู่อันดับสามบางฐานก็ว่าอยู่อันดับสี่ก็ประมาณนั้นนะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นว่าเป็นรูปของพ่อหลวงรอเก้านะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านหลังก็ เป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะคะก็ทุกท่านก็ได้ยินอยู่เรื่อยๆแล้วนะคะว่าเป็นวัดอะไร ถ้าตามว่าการติดอันดับนี้ราคาจะแพงไหมก็จริงๆแล้วแพงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแพงในราคาที่ยังไม่มากเท่าไรบางจองก็รับซื้อ สามร้อยถึงห้าร้อยบางจองก็รับซื้อ แล้วแต่ความเหมาะสมของเหรียญถ้าเหรียญไม่ราคาก็ดีถ้าเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาก็ดีแต่ถ้าเหรียญที่มี ปกติอยู่เลยคือประเซียนกลับก็ไม่ค่อยมีราคาสูงสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าประเซียนตรงคือขึ้นบนตั้ง ประเซียนของปอหลวงรอเก้าแล้วก็ตั้งวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามก็ขึ้นข้างบนด้วยนั่นถึงจะมีราคาจะน่ายากนะคะ บางทีก็ว่าปลิกแป้นดินหน้าถึงตลาดอะไรก็ไม่เจอนะคะฉะนั้นถ้าว่าเป็นประเซียนกลับ ธรรมดาเราก็ควรเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็ผลิตน้อยนะคะ ก็ไปค้นคว้ามาว่าผลิตประมาณไม่มากมายนะคะ ก็ว่าสองล้านเก้าแสนแต่ไม่ทราบว่าตกตรงไหมนะคะตามที่ว่าไปศึกษามานะคะก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นถ้า หากว่าท่านมีก็ถือว่าควรจะเก็บเพราะติดอันดับที่ ทำให้อนาคต ก็ราคาแพงแน่นอนนะคะ เป็นเหรียญธรรมดานี่ก็ไม่ต้อง ว่าประเทศตรงอะไรก็น่าจะมีราคาถ้าติดอันดับอยู่แบบนี้นะคะช่องเหรียญกองรักกองว่างก็ว่างอย่างเดียวไว้ตันเก็บไปได้นะคะ ใครที่มีแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะอนาคตเพลงนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีก็อย่าไปค่าย เอออย่าไปซื้อในราคาที่แพงนักเร่งนะคะ ก็เห็นใจด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อจองนี้ ก็ยังไม่รับซื้อยังไม่ค่ายนะคะค่ายไม่ได้เพราะมีเรียนเรียนโรงเรียน แต่ละปโซนะคะ ซื้อก็ไม่ซื้อเพราะยังไม่มีตังค์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจในช่องนี้ ก็ให้ท่านสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าถ้าท่านไม่สนับสนุนก็ ไม่ ทราบอีทำให้ ยอดวิวมีขึ้นปลื้อนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสำหรับคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ